ไปเล่นเฮือนผู้ใดดอก ไปเล่นว่า ไปเล่นมันนี่ตำรวจไล่
อืม
ยังแล่นขึ้นเฮือนหลังที่ว่ามันที่
สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานพ่อไสวพารวยผู้เฒ่าพารวยครับ เอฟ ซี ครับตามแนวทางโค้งสุดท้ายของแม่เฮียงได้ยินว่าเพิ่นเอาเลขไปเสี่ยงฝันแล้วนะครับเนาะเพิ่นฝันดีถูกตำรวจจับประสันครับ เอฟ ซี ครับผมก่อนสิเข้าไปชมคลิปของแม่เฮียงนะครับว่า เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลางครับเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับมักกะจัดขัดกระพานคันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้สำหรับ เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามานะครับเนาะแนวทางโค้งสุดท้ายของแม่เฮียงจะเป็นตัวไหนไปฟังแม่เฮียงเพิ่นเว้าสู่ฟังนะครับเด้อเพิ่นเอาเลขไปเสี่ยงทายเพิ่นฝันจังไดไปฟังความฝันของเพิ่นครับผม
สวัสดีมีแห้งครับพี่น้อง
เอา
เอฟ ซี ครับ
อ่าว่าดีแม่เฮียง
ดีจ้าสวัสดีจ้า
เอออยู่
พ่อใหญ่ไหวพ่อพ่อใหญ่แหล่
เออ
เออ
เอออยู่นำกันสองสหายมื้อนี้อัน
สองเสียหายบ่มาให้ไปใส่เลย
เออ เออเพิ่นไปธุระของเพิ่นอืมเป็นจังไดคือได้ยินว่าแม่เฮียงฝันดีแท้ฝันจังไดเอาเอา
อืม ฝันฝันอยู่
เอาเลขไปเสี่ยงบอกคือจังได
โอ้ย เด็กของถุงเงินไปเสี่ยง
โอ้
เสี่ยงฝันสองคืนล่ะฝันดีดีแต่มันสิออกบ่ออกบ่ฮู้แต่ว่าฝันดีอยู่
เอ้า ฝัน ฝันสองคืน
ฝันสองคืนซ้อนกัน
ฝันฝันแบบไรฝันสองคืนนี่
<laughs> ฝันสองมื้อโอ้ผิด
เออ
ฝันสองมื้อต่อกัน
โอ้ฝันสองมือต่อกันฝันอันเดียวกันบ่
ฝันอันเดียวกัน
เอ้าฝันว่าจังไหนเอาเราให้ฟังเนี่ยสำหรับคืนแรก
ฝันว่าคืนแรกฝันว่าอันนั้นจะไปอันนี้เล่นไฮโลทางไหนหรอก
อืม
อืม
นี่ยังฝันว่าไปเล่นไฮโล
อืม
ไฮโลไฮโลอยู่กรุงเทพนี่แหละมันไฮโลอยู่บ้าน
เออ
ว่าอันลาคนงานไปจักลาเฒ่าแก่จักไปใส่ว่า
อืม
ไปหมู่คนชวนว่าไปเล่นไปไปเล่นไฮโลกันเถอะว่าซั่นว่า
อืม
เป็นจังได๋หาตำรวจจับก็เลยว่าสิตำรวจจับเฒ่าแก่เขาบ่ได้รับผิดชอบได้ก็เลยว่าจังซี่
เออ
ความฝันน่ะ
อืม
จับก็สร้างพุ่นน่ะจับเฮาก็ไปเข้าคุกโลดบ่ต้องมาเฮ็ดงานว่าซั่นเขาว่า
เออ
มันก็เลยว่าเมียแล้วว่าโอ้ยหาเขาจับไปบ่เฮ็ดงานเสียหน้าได้เฒ่าแล้วก็เลยว่าสิ
อืม
สิไปให้เขาจับจังไดก็เลยว่าสิจับรถ
อืม
เฒ่าแก่ไล่ออกเฮ็ดจังไดก็บ่ได้เฮ็ดงานได้ก็เลยว่าออกออกกันตัวเพิ่นว่า
อืม
ไปกับหมู่หลายคนอยู่ดอกไปไปกันไปเล่นแล้วบัดนี้หมอตำรวจไปเล่นกำลังเล่นเนี่ยพ่อใหญ่ไหว <laughs> ข้อยกำลังเล่นไฮโลอยู่
อืม อืม
ตำรวจอันเข้าไปแล้วจับบ่สุคนเนี่ย
อืม
จับเบิดเลยเฮียงก็เอ้าถูกจับไปเลยเห็นบ่ว่าซั่น
อืม
ตายแล้วถ้าแกหูตายแล้วแท้แท้ๆล่ะเฮียงว่า
อืมอืม
จะได้ละวันนี้เขาก็จับไปเข้าคุกไปยังไง
อืม
ฮู้บ่
อืม
ถุงเงินไปตาม
อืม
ถุงเงินปูดำปูกว้างไป
อืม
ไปคือชุดนั่นล่ะที่ว่าอันเป็นงูไปอยู่น้ำผักนั่นล่ะ
เออ
ที่แบบชุดนั่นล่ะไปอันตำรวจแล่นหนีอีก เนี่ยมันได้ออกมา
โอ
ออกมาฮอด้บ้านหูบ่ตอแก่หูหูบัดนี้ตอแก่หูว่า
อืม
ไปเล่นไฮโลกันได้ยินข่าวแล้วว่าอันไปเล่นไฮโลกันไปเฮ็ดอีหยังว่าซั่น
เออ อืม
เฒ่าแล้วบ่ฮู้เรื่องว่าซั่นว่า
เออ
เฒ่าแล้วพาเด็กน้อยไปเล่นไฮโลว่าซั่น
อืม
บัดบอกว่าไปธุระธุระพากันไปเล่นไฮโลว่าซั่นว่า
อืม
ยังบ่ปากแล้วบัดว่าตะแกวางซั่น
อืม
เจ้าของผิดแล้วก็บ่ปากบ่ปากแล้วถุงเงินถุงเงินก็เงียบเงียบแม่บ่ต้องเว้าว่าซั่นว่า ต้องเว้าว่าซั่นผิดแล้วก็แล้วไปบ่ต้องไปเว้าว่าซั่นถุงเงินก็บอกเงียบๆก็เลยเงียบ
อืม
บัดนี้บ่รุ่นมามาเสื่องอีกเลขตัวเก่านี่ล่ะพ่อใหญ่ไหวเก้าห้าศูนย์นี่ล่ะ
เออ โอ้เอาเอาเลขเก้าห้าศูนย์ไปเสี่ยง
เลขของถุงเงิน แม่น เก้าห้าศูนย์ตัวเก่าของถุงเงินนี่
อืม เออ
มันก็มีอีกตัวหนึ่งอันศูนย์หกเจ็ด เอาไว้นำกัน
โอ้เสี่ยงสองอันเด้
มาฝันแม่นเสื่องสองสองอันนี่ล่ะ
เออ
สองเลขนี่ล่ะ
อืม
เลขสองหางนี่ล่ะยังไปเสื่อง เสื่องจะสิตัวใดสิเข้าบ่ฮู้แต่ว่ายังฝันซะฝันว่าไปเล่นไฮโลอีกบัดนี้
เออ
ไปแล้วไปเล่นเฮือนผู้ใดดอก ไปเล่นว่า ไปเล่นมันนี่ตำรวจไล่
อืม
ยังแล่นขึ้นเฮือนหลังที่ว่ามันที่ เก้าห้าศูนย์
โอ้ไปขึ้นบ้านเลขที่
เก้าห้าศูนย์
โอ้
ไปแล่นขึ้นเฮือน ไปแล่นหลีตำรวจนั่นไปขึ้นเฮือนหลังนั่นเก้าห้าศูนย์
เออ เออ
ทับศูนย์เอามีทับศูนย์อยู่บ่มีพอไหวบ่ค่อยบ่เคยได้ยินว่าทับศูนย์
เออ
ตัวนี้ขึ้นที่สอง
อืม
ไปแล่นขึ้นเฮือนเขาเจ้า
อืม
เก้าห้าศูนย์ทับทับศูนย์
เออ
ยังเคยบอกพ่อใหญ่แบบไว้ฟังว่ายังฝันจังซี่
เออ
ไปแล่นขึ้นเฮือนเขาเจ้าไปเบิ่งที่เก้าห้าศูนย์อีหลีทับศูนย์อีหลี
เออ
ก็บ่ไกลกันก็บ่ได้งานซับกับแล่นไปขึ้นเฮือนหลังน่ะ เอ้ากูจังฝันจังซี่ว่าซั่นว่ามันสิตัวใดเฮาสิเข้าว่าซั่นยังว่า
เออ
สิมาตัวใดน้อสิมาสองตัวล่ะเอาสองตัวล่ะยังได้ว่าเอาสองหางล่ะยังว่า
อืมเอาตัวใดล่ะสองหาง
สองหางก็ซื้อมา
เออ
ทั้งสอง ตัวสองตัว เก้าห้าศูนย์กับ ศูนย์หกเจ็ดตัว
เออ
เอาตัวนี้ตัว
เอาเก้าหาศูนย์กับศูนย์หกเจ็ดเนี่ย
เออ
เอาไปเสี่ยงสองตัวเลยบ่ฮู้ว่าตัวใดที่เขา
ของ เออ เคยซื้อสองตัวนี่ตัวสองหางนี่ตัว
เออ
แล้วก็ได้คนหลายคนนั่นแหละ
เออ
ไอ้คนหลายคนแล้วพวกที่ส่งเงินก็ เงินก็บอกตัวตัวเดียวนี่นะ เงินมันก็ย้ำตัวเดียวเลยเพิ่นยังไง
เออ อืมย้ำตัวใด
เพิ่นย้ำศูนย์หกเจ็ดของเพิ่นนี่ล่ะ
ศูนย์หกเจ็ด
เออ
อืม
ย้ำแต่ศูนย์หกเจ็ดของเพิ่น
อืม
เวลาแม่แม่เอาศูนย์หกเจ็ดนี่ละไว้
แม่เฮียงก็เล่น ตื่นขึ้นก็เล่น ฝันสองสองเที่ยวคือกันว่าติ
เออสองเทื่อคือกันตำรวจจับ คืนที่สองมาตำรวจไล่ไปถึงเฮือนหลังอันเก่า
บัดนี้เลขตัวเก่าอันนี้อันที่
ห้า
ห้าหนึ่งเก้านี่เด้
ห้าหนึ่งเก้านี่เลขกันเฮียงไปเห็นนั่นน้ำผาโลงหลวงปู่
โอ้ฝันไปเห็นฝาโลงหลวงปู่
เออ
หลวงหลวงปู่
เห็นหลวงปู่อยู่บ้านน่ะ
โอ้
ตัวนี้ก็ซื้อคือกัน
อืม ซื้อคือกัน
เออ
เออ
นี่ก็เอาคือกันแต่ว่าฝันเห็นหลวงอัน โลงหลวงปู่แต่ว่าเพิ่นวันที่สี่นี่เพิ่นสิเปิดฝาโลงให้คนไปกราบไหว้คนติดอันแผ่นทองแผ่นหยังเพิ่น
โอ้
ที่สี่นี่ แต่ว่าเลขไว้อัน เชียงซัมซี่นั่น
อัน
ตัวไปเชียงซัมซี่นั่นก็เฮียงก็สิเอาทิ่มไว้อยู่แต่บ่หลาย
โอ้ ห้าสามสองเนี่ย
เออห้าสามสองนั่นก็สิเอาไว้อยู่แต่ว่า
อ๋อ
ว่าบ่เอาได้ตัวนั้น
เออ
โอ้เจ็ดซัมซี่สองเทื่อก็ห้าสามสองคือเก่าเนาะ
เออมันมันเลขมีอยู่สอง เออมีอยู่สองหาง ฝันครั้งแรก
อืมมีสองหาง
ฝันครั้งแรกมีอยู่สองหาง
เออ
ฝันครั้งที่สองนี่เอาเลขไปเสี่ยงคือห้าหกเจ็ดโอ้
ห้าหก
ศูนย์หกเจ็ด
เก้าเออศูนย์หกเจ็ดมันนี่ก็เก้าห้าศูนย์
เก้าห้าศูนย์ โอ้ก็ได้ฝันว่าถือถือตำรวจจับทั้งสองขึ้น
ศูนย์หกเจ็ด เออ
โอ้ ก็บ่ฮู้ว่ามันสิมาตัวใดเนาะ
ลักสิแม่นบ่แม่น สิมาตัวใดก็แม่นบ่แม่นแต่ว่าเป็นแนวทาง
อืม เออ
แต่มีเฮียงก็ซื้อสุดโตแล้ววะ
ฝันแนวนั้นก็ซื้อเบิดเลย
ซื้อเบิดเลยแหล้ว
ปาดตัว อืม เพราะ
แต่ว่าซื้อออนไลน์ดอกสิได้เมื่อวานแล้ว
อืม เพราะถือทุกงวดเลยไหมเนาะ ฝันตัวใดก็เอาถุงเงินถุงเงินบอกตัวใดก็เอาไหม
ซื้อทุกงวดซื้อทุกงวดเลยค่าน้ำแดงทองเงินว่าเลยพอสิได้เห็น
อืม
ได้ค่าน้ำแดงทองเงินกับอันน้ำที่ปูกวาง
เออฝันอ่าฝันนี่แม่เฮียงนี่ฟันธงบ่เนี่ย
ก็ยังมันพันธงมันหอดมือ
เอ้าบ่ฟันธงไหนมันไกลฮอดมือเลยดิ
หอดมือพุ่นละ หอดมือกับวันที่พุ่นแล้ววันที่หนึ่งพุ่นแล้ว
อืม ห่วยวันที่หนึ่งสิไปฟันธงเพิ่นนี่ได้ เอฟ ซี เพิ่นสิได้ฮู้นำเนาะ
ก็ ขึ้นสุดท้ายแล้วเนาะ
เออก็ฟันธง
ก็บ่ฮู้แล้วก็ก็พันธงกับบ่พันธงก็ว่าย่านมันฝันมาอีกย่านมันอันนี้มาอีก
เอออย่าฝันลายแม่นะเนาะ
บ่ฮู้แล้วตัวนี้
เออ
บ่ฮู้แล้วสิว่ามีเฮียงได้แต่ผู้เดียวสิว่าอีกละ
เอออ่าครับ เอฟ ซี ครับผมก็อันนี้คือความฝันของแม่เฮียงเด้อครับ เอฟ ซี ครับผม อ่าเพิ่นฝันจังไดเพิ่นก็บอกให้ฟัง
ฝันจังซี่ก็บอกจังซี่
นะครับเนาะ อ่าครั้งแรกฝันว่าไปเที่ยววัด ไปเสี่ยงเซียมซี่ ได้เลข ห้าสามสอง เสี่ยงสองเทียก็ได้ห้าสามสอง อ่าเสี่ยง อ่า สองเทีย
เรื่องที่สองก็ได้ห้าสามสอง
อ่าเที่ยหนึ่งก็ได้ห้าสามสองเที่ยสองก็ได้ห้าสามสอง
เอ้ก็บ่เอาบัดนี้
อืมแต่ อ่าบ่เอาไปเห็นเลขย่นฝาโลงของหลวงปู่ยังเกาะเพิ่น
ไปเห็นอยู่ฝาโลงปูปูเครื่อง
โอ้หลวงปู่เครื่อง
แม่นปูเครื่องไปไหว้หลวงปู่เครื่องอยู่บ้าน
อืมเออ เออเห็นเห็นเลขห้าหนึ่งเก้า
เห็นโลกหาหนึ่งเก้าอยู่อันฝาโลงปูน้องปูเครื่อง
อืม โอ้อืม แล้วเพิ่นเปิดออกมามันสิเป็นตัวเดียวกันบ่วะติ
เปิดออกมาแม่นสิเปิดตัวเดียวกันบ่บ่ฮู้แต่ว่าสิเปิดวันที่สี่นี่
เออแต่ว่าฝก็ฝันเห็นหันเห็นห้าหนึ่งเก้า
ห้าหนึ่งเก้า
อืมบะ
ไปเห็นก่อนแล้วก่อนมันสิเปิด
เอ่อบาดนีหลังต่อมาต่อมากลับมาเอาเลขอ่าของน้องถุงเงินไปเสี่ยงคือศูนย์หกเจ็ด
แม่น ศูนย์หกเจ็ดกับเก้าหาหนึ่งอันเก้าหาศูนย์
อ่าเก้าห้าศูนย์ก็เลยไปฝัน
ก็เลยฟันตำรวจจับ
โอ้สองมือติดกันเลย
แม่น
อืม
อ่ะตัวเลข
อืม
เริ่มพันตำรวจจับแล้ว
แนวทางครับ
เออ เอา เริ่มฝันว่าตำรวจจับอีกแล้วอืม
แม่น ตะกี้ก็บ่ได้ฝันว่าตำรวจจับก็
อืม เออ
วันนี้ฝันเริ่มอีกแล้ว
เออ
เป็นอีกแล้ว
เออ งวดองหันกับว่าได้ฝันว่าถึงตำรวจจับ
แม่นก็ได้อยู่สามตัวได้ละเอาเลขถุงเงิน
อ่าบ้าน โอ้เอาเลขถุงเงินไปเสี่ยงกันบ่
แม่นเลขไม่เฮียงบ่เขาเอาเขาเลขถุงเงินเลขคุณอาอัน้
อืม โอ
หนึ่งหนึ่งหกกับหนึ่งหนึ่งเก้าเพิ่นน่ะก็เลยหัวขึ้นหัวลง
อืมก็ โอ้ก็เลยได้ถึงสามตัว
เลยได้สามตัวสองตัว
โอ้ได้หอดสามตัวสองตัว
ก็ฟันไปเกี่ยวเขา
อืม
ได้สองตัวลางนำ
เออ ฝันไปเกี่ยวเขาเฮ็ดจังได๋ค่อยไปตีเลขสามสองสองสาม
อ๋อก็ตีอันไปสามคนเนาะ
โอ้
ก็ฟ้อนเขาเกี่ยวบ่แล้ว เกี่ยวเขาสองสามพรแหมสองสามมัน้เลย
โอ เออ
ก็เลยมาตีสองสามตัว
เออ
ก็ตั้งแต่ก็คนสิซื้อมันก็ถือเนาะซื้อ
เออแม่นี่ดอกตีเป็นกระถือตัววาน
เดาๆซื้อเดาๆซื้อแบบมั่วๆไปก็ถือแล้วมันสิถือ
อืม เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอบุญขอบคุณมีอย่างไรครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดีค่ะ